นิทานชาดกเรื่อง ลูกสกาอาบยาพิษ ลิตตชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนักเลงสกาอยู่ในกรุงพาราณสี วันหนึ่งได้เล่นสกากับชายคนหนึ่ง ทุกๆครั้งที่ชายโกงผู้นั้นเล่นสกาแพ้ เขาจะเอาลูกสกาใส่ปากแล้วบอกว่าลูกสกาหาย แล้วก็เลิกเล่นเป็นแบบนี้เป็นประจำ พระโพธิสัตว์จึงคิดหาวิธีแก้เผ็ด ด้วยการเอาลูกสกาไปอาบยาพิษแล้วตากให้แห้ง แล้วนำไปเล่นกับชายโกงผู้นั้น พอเวลาแพ้เขาก็ทำเช่นนั้นอีก พระโพธิสัตว์เห็นเช่นนั้นจึงกล่าวกับเขาว่า นายกลืนลูกสกาอันเคลือบด้วยยาพิษอย่างแรง ยังไม่รู้ตัวอีกหรือ เจ้าจงกลืนเข้าไปพิษร้ายแรงจักออกฤทธิ์แก่เจ้าในอีกไม่กี่นาที ขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังพูดอยู่นั้น เขาได้ล้มลง สลบไปด้วยฤทธิ์ยาพิษ พระโพธิสัตว์จึงปรุงยาแก้พิษแล้วให้เขากิน แล้วเขาก็สำรอกพิษออกมา และรอดพ้นจากความตาย แล้วสั่งสอนเขาไม่ให้ทำแบบนี้อีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะกินจะใช้อะไรควรพิจารณาก่อนกินก่อนใช้เสมอ